เอามาถึง4 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวลองหน่อยนี่เหยื่อน้าอ๊อด เขาทำให้นานแล้ว ก็เหยื่อญี่ปุ่นมันตัวเป็นพันโอ้โหตีจะไม่ออกตีจะไม่เป็นเนาะ
ใช่
มันก็เหมือนก็ดีว่าไปแล้ว แต่มันน่าจะอยู่ผิวน้ำไม่จมมาก
ปลามันน่าจะอยู่ผิวน้ำ
ใช่ไหมก็มันกินป๊อปอ่ะ
ถ้ามันกินท็อปเนี่ยมันอยู่ผิวน้ำได้
ผมก็ไม่แน่นะเพราะผมลากมา เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนถ้าไม่กินแล้วเดี๋ยวจะไปเอาป๊อปมาตีข้างๆด้วย
แต่วันนี้มัน jerk ไม่กินนะลากทื่อๆกินเกือบทุกเหยื่อเลยลากทื่อๆกิน วันนี้ผมไม่ได้จัด jerk เลยอะ ลากทื่อๆปลายางอะไรอย่างเงี้ยก็กิน
โอ้ยวันนั้นเห็นเขาตีฝั่งนู้นอ่ะผมว่าโอ้ยลากโคตรเร็วเลยอ่ะ พี่แล้วเขากินดีนะถ้าพี่ลดช้าลงสักครึ่งนะพี่น่าจะได้เพิ่มอีกครึ่งหนึ่งหรือเท่าตัว เขาตีแล้วเขาปั่นเหมือนผมปั่นอ่ะ เฮ้ยนี่เหยื่อยางใช่ไหม <laughs> หนอนยางอะแต่เขาปั่นแบบ
อย่างเร็วเลยอะ
ตกใจอ่ะ คือเขาปั่นอย่างกับไม่มีแอคเลย
อ่า
ตีไปก็ประมาณน่าอยู่กลางน้ำถึงผิวน้ำอ่ะ มันกินโคตรดีเลยเฮ้ย อะไรของเขาวะเหมือนคนตกปลาไม่เป็นอ่ะ เหมือนเพื่อนผมที่บอก ลากอย่างเดียวเหวี่ยงเหยื่ออะไรก็เหมือนเดิมแอคเดิมหมด
วันนี้มันกินแอคนั้นจริง หางคิ้วๆ วันนี้ jerk ได้แล้ว jerk ได้แล้วไม่กิน
อันนั้นมีหางไหม มีผู้ไหมนั้นอ่ะ
ไม่มีครับ
เอาเหรอ เอ้าไอ้อะไรนะโยโซลิไม่มีผู้หลังเหรอ
ไม่อันนี้เหยื่อจีน
เอาเหรอ
20 บาท
จบเลยจบชีวิตเลย
ผมว่าขาดมันได้โอเคอ่ะ20 บาทขาดก็ไม่เสียดายอยู่ตัวนี้ขาดแล้วเสียดาย
เสียดายทำไมผมจะขาด สองสามไม้แล้วนะ อยากรู้มากเลยมันกิน แต่เห็นสังเกตกินจะกินไม่ไกลเนาะมันเหมือนตามมากินตรงเนี้ย
มันอยู่เนี่ย แต่ว่ากินไกลมันรอ ให้ขาดมันจะขาด
กูเห็นคนมาตุ๊บ ตุ๊บ โอ้ยแต่เมื่อก่อนเจอคนหนึ่งอะที่นานแล้ว กินแบบเขาลาก3 ชั่วโมงครึ่งผมในใจผมท้อเลย ลากจนเข้าอ่ะ ผมนั่งดูผมตีเหยื่อผมได้ไปไม่รู้เท่าไหร่แกก็ลาก3 ชั่วโมงกว่านะ ป๊อปมาจนกินอ่ะโอ้โหโคตรสุดอ่ะ แล้วเป็นผู้หญิงด้วยนะ ใจ หล่นเลย เฮ้ยอย่ามีชื่อนะเว้ยอาคมมานะ กินหน่อยเสียชื่อ คนทำมือทำไว้ ตายแล้วเหลือ20 บาท เอาไปกินหมดแล้ว โอ้โหแสบตา
ดูแอคมันได้ก็อ่ะลองเล่นดู20 บาทอาจจะไม่เสียดาย
แล้วปกติอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
ปกติตีอะไร ที่เป็นป๊อปอ่ะยี่ห้ออะไร
แต่ก่อนลาเวล่า
ฮะ
แล้วผมเสียดาย ลาเวล่าไม้ด้วยโอ้โห
อ๋อ
เกือบ500
ป๊อปเก้าเนี่ยเหรอ
ใช่ครับป๊อป7ป๊อป9
เบอร์ไอตัวไซส์ไหนกินดี
โอ้ผมว่า7มันตีง่ายกว่านะ
อ๋อเหรอ
7ป๊อปผมว่ามันแค่ฉีดน้ำไม่มีเสียงอ่ะ
ผมจะต้องหมดต้องไปไกลๆหน่อยมันไกล
เดี๋ยวนี้ผมเลยซื้อดูที่แบบว่า น้ำหนักพอประมาณปากกว้างๆหน่อย
เออ
ได้ครับถ่วงตูดมันหน่อยให้ตูดมันจม
รอดูกินอีกตัวอยู่แล้วป๊อปเนี่ย อย่างนี้ก็จะไปอยู่แล้วอดใจไม่ไหวลองใช้ตัวนี้กัน ไหนๆก็ถือมาหลายตัวแล้ว
ๆจะเปลี่ยนมาใช้อาบูแล้วชอบแล้วมันตีเรื่อยดีตีไม่ค่อยอั้น
อันนั้นรุ่นอะไรอ่ะ
เออ วีโวไอ BF7 ครับ
ผมขายตัวแค่สีโคมเป็นตัวท็อปเลยหมื่นกว่าแล้วซื้อ ขายไปสปูนอยู่บ้านลูกเลย ขายไปไม่ได้ให้ลูกค้า ต่อไปต่อมาถูกจัดขายไป7,500หรือ7,900ไม่รู้สปูนไม่ว่าตั้ง ต่อเยอะจัดไม่ไหว
เลยว่าตีแล้วปลายมันจะงัดอั้นไงแต่อาบูมันแบบมันไหลลื่นดี
ขายทีจะ ยังนึกไม่น่ารีบขายเลยแล้วถ้าแกล้งลืมไว้ในรังเนี่ยคงได้เป็นแสน ขายที33ไปพวก33พวก4 4 CDL โต5-6 หมื่นตอนนี้โอ้โหขายหมดไม่ได้
ตอนนี้เกณฑ์กำลังมาด้วย
นั่งตาปิบๆไปตอนนี้ ก็33เนี่ยก็ซื้อหมื่นกว่าโอ้ยเราขายไป6,900ก็ดีใจตายแล้วแม่ขายไปหมื่นกว่า ไม่น่าขายไปเลย ใส่ไม่ได้รังอีก ไม่เห็นกินเลย
ตอนนี้เงียบละใส่ฝูงหมดละ เดี๋ยวต้องหาว่าฝูงไปไหนเนี่ย
ไม่ไปไหนหรอกว่าอยู่นี่แหละ ใช่ไหม
เมื่อเช้าฝูงมันอยู่ตรงนี้เอง ริมตลิ่งไม่เกินเมตร
เอ๊ะมันกำลังสงสัยอยู่ว่าตัวอะไรวิ่งข้างๆป๊อปด้วย โอ้โหผมอาศัยปลาสักตัวยังไม่ได้เลยดูดิ จะโหดร้ายไปไหมเนี่ย
เขาไม่ชอบผมก็ต้องเปลี่ยนกัดเหยื่อ ของลูกน้อง
แต่วันนี้ยังไม่เห็นปลาขึ้นเลยน้อยมากเลยทุกทีจะขึ้นเยอะ
ไม่ขึ้นกัดเหยื่อใช่ไหม
เออขึ้นแบบขึ้นทั่วๆไปอ่ะเพราะผมนี่เดินหนีไปเลยอ่ะผมยังเดินหนีผมว่าอะไรน่าเกลียด ตรงนั้นปกติกินดีแต่ มันต้องกินบ้างอะไรเงี้ยแต่ขึ้นเลยมันเหมือนแบบเราอยู่ผิดที่ผิดทางเลย
วิ่ง เนี่ยลากเดี๋ยวเริ่มได้นะ
แถมปลาก๊อกซะหน่อยเพื่อได้ไง
เป็นชอบมั่วๆเอา อาศัยเคาะไว้มันมีเสียงก็พอ
ไม่จะกัดบ้างไงจะกัด ไม่กัดให้มันได้ตัวด้วยดูน่าสงสาร ผมยังไม่เคยได้เลยตัวเดียวเลยก๊อก ได้แต่สายนั่นน่ะไอ้สไลด์อ่ะ ไอ้พวกน็อต JR อะไรเงี้ย
เออแต่พวกนั้นผมไม่ค่อยได้ตัว
เออ มันเหมือนกับมันเลื้อยน่ากินกว่านี้มันน่ากลัวมันดังกึบกึบกึบอันนี้ยังเบานะพอเห็นว่าคนลากแล้วแบบโอ้โหไม่กล้าใช้เลย
โอ้บางคนตีกันเลย
ตัวใหญ่ๆอย่างก๊อก10ไอ้พวกอะไรนะ ไอ้ปลาแบสอ่ะผมเคยขายเมื่อก่อนนะตัว2,500โอ้โหผมขายทิ้งเลยเสียดาย ตัวปีศาจ นี่งาน handmade ญี่ปุ่นเลยอ่ะ ไม่เอาเสียดายขายดีกว่าแล้วได้ราคาด้วยตัว2,500ดีใจขายเลย มีเยอะเมื่อก่อนเก็บไว้เต็มเลย
ผมเก็บไอ้เจ้าแบด แต่ก่อนสีแดงอ่ะโอ้โหชอบเก็บเก็บทุกรุ่นเลยพอเก็บ
อ๋อไอ้สีส้ม VR นะ
พอเก็บแล้วก็ไม่กล้าใช้
ไม่มาให้สะสมอ่ะ เขาให้โอ้ยเขาให้ไปประมูลต้องไปประมูล eBay ผมก็โดนล็อก eBay ไปแล้วไม่ได้เข้าเลย
โอ้
น่าขายเลย eBay ราคาดี
เอาเหรอครับ
ก็ตัวที่ผมขายไป DDL อ่ะไอ้ E33 ผมก็บอกเลย ผมขายไป2,900เองนะ
อืม
ผมบอกว่าถ้าใครรู้ภาษาอังกฤษหรืออะไรผมไปประมูลใน eBay เลยต้องมี30,000อ่ะผมขายผมบอกราคาหมดเลยเขายังงงเลยนะรู้ทำไมน้าไปประมูล
โอ้โห
ผมไม่ได้สนใจหรอกขายพอใจผมก็ขาย ใครจะไปต่อก็ช่างมันแล้วแต่ แล้วทุกวันนี้5-6 หมื่นโอ้โหเป็นลม ขายไปหมื่นกว่า ราคาทองคำเลยอะงง แล้วตัวไหนเหยื่อน้าอ๊อดมาแล้วเว้ยเดี๋ยวดูแกก่อน
ไปฝุ่นหายแล้วเนี่ย หาก่อน เงียบละ
แล้วไม่กินหน้าผมเลยดูอ่ะ
อ้าวได้มาละ
อะไรวะยังไม่ได้ลากเลยตีไว้เฉยๆกิน เอาเหยื่อน้าอ๊อดทำงานแล้วฮะอะไรงงยังไม่ได้ลากเลย งงชะมัด เมื่อกี้ลากตั้งนานไม่กินอ่ะ
ไหนป๊อปกวนเสียงดัง
ไม่ตีกำลังแบบว่านึกอะไรเพลินๆแล้วแบบเอ้ยตัวอะไรกระโดดวะ งงแฮะ เหยื่อน้าอ๊อดแกขังเลยแล้วจะหมานเลย ปลาไม่ค่อยกินไม่ค่อยกินกินเหยื่อแกเลย มาแล้วเหยื่อน้าอ๊อดมาแล้วเหยื่อน้าอ๊อดทำงานแล้วฮะ ตัวนี้กี่ปีไม่เคยใช้เลยบ้าที่สุด แต่แพ้ไม่ไหวไงแพงตัวเป็นพันไงบอกเอานี่เอาเหยื่อทำให้ใช้
ของแกก็แพง
ปลาหมอไงอุ้ยจะหลุดแล้วตายแล้วหลุดปากแล้ว หลุดปากแล้วยังไม่ได้ได้ตัวเลยหลุดปากแล้วตายแล้ว เกี่ยวปีกตัวเดียวแล้ว โอ้โหเสียข้อง
โอ
ขึ้นมาโชว์ตัวเลยดิโหเหยื่อแก เอาหลักฐานมาโชว์ก่อน ตายแล้วโอ้โหติดตัวเดียว เอ้ยได้แล้ว โอ้โห นี่เหยื่อน้าอ๊อดทำงานแล้วฮะนี่แกทำให้มาตั้งหลายปีแล้วครับไม่ได้ใช้ เหยื่อน้าอ๊อด Lure นี่คนที่ทำปลาหมออ่ะ ตีเฉยๆก็กิน ยังไม่ได้ลากเลย นี่ได้ปลาแล้วหนึ่งตัว
แค่ลงน้ำก็กินแล้ว
เมื่อกี้ลากมันไม่กินอยู่พอเผลอกำลังมองพี่ป๊อปอยู่แหละว่าเอ้ยทำไมมัน แปลก ใครมาดึงเลยในมือเรา
หรือว่ามันกินแอคโรย
ไม่เหยื่อนี่มันเหมือนซิงค์อ่ะไอ้มันเหมือนไอ้เนี่ยกลางน้ำอ่ะ อะไรนะ SP เหรอ
FT
ประมาณนั้นแหละ มาไหม เดี๋ยวตีทิ้งอยู่เลย เอ้าสุกกินอีกอ่ะ เอ้า ตีวางแล้วเหรอข้ามบทปลา อึ๊บโอ้เท่แล้วในตัวเลยนี่เนี่ย กำลังใจกำลังกินเลย ปล่อยร่วง <laughs> เอ้าไข่แตกแล้วดีใจจุง ตัวจะกินแต่ละตัวน้ำตาจะเล็ด เอาใส่กระถางให้หมดเลยเหรอตะกี้เนี่ย
ครับ
เอากลับเหรอ
ไม่ฮะร้านเขาบอกให้เอาไว้
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ลูกค้ามาทานข้าวเยอะ
ไม่ได้งงว่าตกกินขนกลับหมดเลยเหรอเนี่ยงง ผมว่า
ไม่ผมไม่ได้ทำกับข้าวที่บ้านก็สั่งกินที่นี่
เอากลับบ้านแล้วโดนบ่น
แต่ก็ขังไว้ให้เขา
ใช่ไหมเอากลับบ้านแล้วโดนบ่น
แฟนก็ไม่ทำกับข้าวหรอก อยู่กันแค่สามคนพ่อแม่ลูกซื้อกินง่ายกว่า
แล้วก็แบบว่าเอากลับมาทำไม <laughs> วงแตก
ที่บ้านยังมีอยู่ในตู้แช่เพียบเลยปลาช่อน
อ๋อ อ๋อเดินสายตกปลาช่อนด้วย แถวบ้านผมไม่มีแล้ว ข้างทางไม่มีเหลือ ขอตัวเดียวให้กินตัวเดียวจริง
เดี๋ยวก็กินอีกฮะ
โหดร้าย ฮะ โหดร้ายอ่ะขอตัว
แต่ผมน่าจะอยู่ยังอยู่ตรงนี้
จะไปเอาป๊อปมาฝึกมาแล้วเนี่ยอยากมาฝึกป๊อปอ่ะ ก็ให้ตีคนเดียวผมไม่ตีนะ เพราะไม่มีกำลังใจว่าปลาจะกิน มีความรู้สึกเหมือนกับมันกินเหรอ ทุกวันนี้ที่อยู่ในกล่องอะคือมันกินไปเนี่ย <laughs> นั่งดูมันเลย แต่ก็หยิบโยนมาตลอดนะใส่กล่องนะ กี่ปีกี่ปีก็นอนอยู่นะ
ก็มันดีผมว่ามันก็มันดีเวลาปลามันกิน
มันเหมือนเราเอารองเท้าขว้างไปแล้วลากมา ในความรู้สึกผมเคยเอาเจ็ตสกีอ่ะที่บังคับใหญ่ๆวิ่งในน้ำแถวบ้านเพื่อนไอ้ค่ายทหาร
อ่าฮะ
ปลาช่อนมาไล่กัดหัวตอน2 ทุ่ม2 ทุ่ม คือน่ากลัวมากผมเฮ้ยนี่เจ็ตสกีด้วยยังไม่เหยื่อปลอมแล้วลำหนึ่งเป็นเมตรไอ้ลำมันฟุตกว่าฟุตครึ่ง ไม่ใช่เล็กนะไม่ใช่เจ็ตเล็กๆแบบที่เด็กเขาเล่นกันอ่ะ เครื่องสองเครื่องนี่วิ่งกันตาตั้งเลยเหรอ แหม ตึ๊บเฮ้ยเชี่ยชนตอเหรอวะตอนแรกนึกว่าชนตอเพื่อนบอกเฮ้ยมันขับไงชนตอวะ
โอ้ยปลาช่อนดุจริง
อ๋อเฮ้ยมีตอที่เราวิ่งเออก็วิ่งที่เดิมนะ ไม่ชน วิ่งอยู่สักพักเอาอย่างเงี้ยตึ๊บเฮ้ย ไม่ใช่แล้วว่ะ แล้วแบบเอาไปเกี่ยวหลังเลยทุ่นลอยตีโอ้โหกินแบบ สุดอะ กินเหมือนชะโดกินอะ มันเหมือนไม่มีใครยุ่งมันเขตทหารนะเนาะปลาตัวใหญ่
ใช่ไม่มีคนยุ่งไง
โอ้แต่เห็นมันไล่เจ็ตสกีตกใจโอ้โหดุมาก
ดูเขานะ นะ
แต่ถ้าช่วงไหนฝนตกหนักๆน้ำท่วมก็ จะเจอปลาหมอ ปลาหมอข้ามถนนแล้วตัวมันฝ่ามือ4 นิ้วอย่างเงี้ยปลาหมอนะ4 นิ้วอ่ะมันล่มเลย
เคยไปบ้านเพื่อนอะโอ้ฝนตกปลาหมอ ทางลงมาจะบอกกันมาเลย
ข้าม อ่าน่ะข้ามตัดหน้าบนถนนแล้ว
เห็นเลยมาจากทาง
บางทีก็เจอตัวเงินตัวทองตัวเท่าไอ้เข้เดินข้ามถนนโอ้โหตัวมันล่ม มันใหญ่จริงอ่ะเหมือนเห็นไม่ได้เข้เลยขี่มอเตอร์ไซค์เบรกจ้าเลย มันอุดมสมบูรณ์ไปอ่ะ เขตทหาร ไม่สนใจแล้ว
อืมเงียบเลยฮะ
กินตัวเดียวก็น้อยใจไปแล้ว ไม่ขอตัวเดียวให้ตัวเดียวจริงอ่ะ แต่เราคิดดีอย่างเงี้ยยังไม่ได้หมุนกำลังเดินเดินมันจะมาดันตรงโต๊ะนี่เราก็จะเก็บสายแล้วเอา อะไรมาดึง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  อยู่ดีๆสายก็ตึงเฉย เราจะบอกว่าคนตกเก่งกับเบ็ดดีก็ไม่ใช่เพราะยังไม่ได้หมุนเลย ข้างล่างก็กินกันบ้างอย่างไม่กิน
ไม่ตอบครับงั้นฝนจมโพง
ขี้จมช้ามาก พอถึง3-4 โมงเย็นก็ต้องตกอะไรกันแล้วจะหมดวันอยู่แล้ว คืนนี้ก็นอนโรงแรมพรุ่งนี้ไปตกใหม่
บ้านอยู่ไหนอะครับ
ดอนเมือง เขาบอกว่าทำไมไม่ตกใกล้ๆโน้นบอกไม่รู้จักหรอก ถึงรู้จักก็ไม่อยากจะไป มันเหมือนว่าบางบ่อเราไปแล้วผิดหวังอะ โอ้โหแค่คิดจะขว้างก็ข้ามบ่อแล้วอะคือแบบเฮ้ยไม่ใช่อารมณ์อะ เราต้องแบบ25 กรัมอวดกันแบบข้ามฝั่งมาข้างเลยอะ บางบ่อไปแล้วแบบเฮ้ยมันเนี่ยตีป๊อปอย่างนี้จะข้ามอยู่แล้วมั้ง ตกอะไร แล้วก็ไปบางบ่อก็ บ่อปล่อยปลาเหมาอะ พอไปเก็บตกน้ำตื้นก็ตุ่มแล้วมั้งไม่มีปลาอะไร นะ
แล้วก็เกาะตัดแล้วเกาะไปกัดนางแลนมา
ไปไหนนะ
กัดนางแลนจากปทุม
ดีไหม
ก็ ทั้งวันได้ประมาณสี่ตัว
อีป๊อปเนี่ยเหรอ
ไม่ครับกินแต่ปลายาง ขึ้นไปก็ไม่แรงครับ บ่อเล็ก
ผมไม่ชอบตกปลายางกับหนอนยาง เราก็เลยกลายว่าไม่หนุกผมเห็นแล้วก็ใช้ไม่เป็นด้วย คือมันกินดีนะเห็นคนอื่นใช้แต่เราไม่ชอบ อะไรนะเหยื่ออาจิเหยื่ออะไรเล็กๆโอ้ย
ๆเหยื่อเล็กๆนี่
ไม่ไหวหงุดหงิด
ตียาก
เห็นแล้วหงุดหงิดแบบว่าอะไรของเขาอ่ะมันหนุก คันละ2-3 หมื่นวันนั้นก็เจอคันหนึ่ง เซมูจิน ลอกเตล่าเวรกรรมแต่งเต็มมาเลยตีอาจิเนี่ยนะตีหนอนตัวละ10 บาทโอ้โหหมดอารมณ์ คือไม่ได้ว่าแต่ว่าโหเสียได้คันอ่ะคือแบบเฮ้ยตีเหยื่อที่มันแพงได้ไหมอ่ะ ซื้อขนาดนั้นพวกมัน3080แล้วเหยื่อเต็มกล่องเลยนะ ตีหนอนยาง เราก็เคยคุยกับเพื่อนถ้ากูตกนี่กูจะเลิกตกไม่ตกแล้ว
ผมตียากหนอนยางก็แบบหัว0.8โอ้โห รวมๆกรัมนี่กินเอง
ไม่รู้ว่าตียากตีง่ายเราไม่รู้แต่เรารู้ว่ามันไม่สมฐานะอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ ใส่สูทลงมาจะขี่จักรยานไม่ใช่มั้งอะไรเงี้ย ดูดิ เออถ้าแข่งอ่ะ เฮ้ยเอาเปรียบที่สุดเท่าที่เอาได้เออยอมแล้วตกแบบนี้ไม่สนุกอ่ะ โอ้ยสมัยก่อนผมมาตีอ่ะ เหยื่อแพงๆอ่ะโอ้โหเรือลงเรือดำน้ำเขายังขำเลยแต่เนี่ยไอ้ซุ้มนั่นแหละซุ้มที่กินเนี่ยไอ้ที่ผูก ไอ้ที่นอนสีม่วงๆอ่ะ
อ๋อ
ไอ้สามคนนั่นพูดจะมีเรื่องกับผมใจหาย โอ้ยปลาเหี้ยจะไปแดก เรือดำน้ำอ่ะลำยาวประมาณคืบอ่ะ ของญี่ปุ่นอ่ะเป็นเหล็กตอนนี้เหล็กลำนึงยังไม่ทำสี ก็คือเขาทำสีมาลำนึงอีกลำเป็นเหล็กประมูลมาเลย อ่ะกินละ
ไม่กิน
เห็นไหมมันแอบกินน่ะทำไมของผมไม่กินน่ะ
เนี่ยมันก็กินทีเผลอ
เออ นี่กำลังคุยโม้ไงกิน
พอ step เพี้ยนจะกิน step ดีๆไม่กิน
เราก็แช่บ้างเผื่อโดน เฮ้ยอยากอายเพื่อนมันไปไหนแล้วเพื่อนเขาตามมาดิ เอา สัตว์จอดเลยเนี่ย ปลาหมึกยังมาคู่กันเลยมันต้องมีตัวคู่มาดิใช่ไหม ต้องมีตัวคู่กันมา
เดี๋ยวนี้แหละ
หยุดคุยหน่อยกินเลย โม้หน่อยไม่ได้เลย แล้วถ้าเปลี่ยนป๊อปจากไซส์นี้แล้วเล็กลง มันจะเกี่ยวไหมมันกินไหมป๊อปหรือไม่เกี่ยว
เวลามันกินมันกินทุกไซส์เลยนะฮะ
เออเหรอ
เพียงแต่ว่ามันกิน act ไหนบางทีมันก็กินแบบ act ดังๆเลยบางทีก็แบบ
พอละเปลี่ยนละแปลว่าขอ
นิ่มๆเบา
ตัวหนึ่งมันให้ตัวหนึ่งจริงๆลำเอียงเลยปลา ขอตัวก็ให้ตัวจริงๆบ้าที่สุด
แล้วน้ำกินของป้าไปกินเยอะ
กระต๊อบได้ไหมเนี่ยกระต๊อบได้ไหมเอาต๊อบได้ โอ้โห